กระทรวงสาธารณสุข ประกาศเจตนารมณ์รณรงค์วันไอโอดีนแห่งชาติ ร่วมกับภาคีเครือข่าย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมการปกครอง กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เครือข่ายลดบริโภคเค็ม สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย สมาคมเชฟแห่งประเทศไทย สมาคมร้านอาหารไทยและสตรีทฟู้ด และสมาคมการค้าธุรกิจภายใต้แนวคิดกินเค็มพอดีต้องมีไอโอดีน ส่งเสริมให้คนไทยรอบรู้อยู่อย่างสุขภาพดี โดยดร.สาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดงานรณรงค์วันไอโอดีนแห่งชาติ กินเค็มพอดีต้องมีไอโอดีน พร้อมด้วยนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัย และประกาศเจตนารมณ์เนื่องในวันไอโอดีนแห่งชาติ โดยในวันที่ 25 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันไอโอดีนแห่งชาติ กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยได้ดำเนินการส่งเสริมป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนอย่างต่อเนื่อง โดยในปีนี้รณรงค์ให้ประชาชนมีความรู้และเกิดความตระหนักเพื่อนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบริโภคที่เหมาะสมภายใต้แนวคิดกินเค็มพอดีต้องมีไอโอดีนด้วยการรณรงค์การใช้เกลือและผลิตภัณฑ์ปรุงรสเสริมไอโอดีนอย่างเพียงพอ
สำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องของการกินเค็มพอดีก็ต้องมีไอโอดีนด้วย ซึ่งไอโอดีนเป็นประโยชน์สำหรับร่างกาย ในแง่ของการบำรุงสมองก็ดีนะครับ ในแง่ของการทำให้คุณภาพร่างกายเมตาบอลิซึมดีขึ้น การขับเคลื่อนของกระทรวงสาธารณสุขจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีภาคีเครือข่าย ที่ต้องรับไปกระจายองค์ความรู้นี้ในเครือข่ายเขาจะได้ให้ความสำคัญนะครับ ลงไปในระดับพื้นที่รณรงค์ให้กับประชาชนได้มีความรู้ความเข้าใจ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่เปราะบาง 2 ประเด็นก็คือประเด็นแรกก็คือการเข้าถึงในส่วนของเกลือไอโอดีนซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็มักจะอยู่แถวทางพื้นที่ทางภาคเหนือแล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ในปัจจุบันนี้ก็ดีขึ้นมาตามลำดับส่วนกลุ่มที่2ใช้คำว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อทางภาคใต้เนี่ยโดยปกติเราบอกว่าอยู่ริมทะเลและจะไม่ขาดเกลือเสริมไอโอดีนนะจริงๆไม่ใช่เราไปสำรวจหลายพื้นที่เราก็จะพบนะครับว่ามีประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยขาดในเรื่องของสารไอโอดีนสิ่งที่สำคัญก็คือมันจะมีพื้นที่2ลักษณะนะครับก็คือ1ทางกายภาพอันที่2ก็คือทางความเชื่อและก็ประเพณีวัฒนธรรมนะครับที่ต้องลุกเข้าไปในเรื่องของการสร้างทัศนคติและก็ตัวพฤติกรรมในการบริโภคตลอดจนสร้างการเข้าถึงในเรื่องของเกลือเสริมไอโอดีนครับเพราะว่าปริมาณของเกลือแค่ประมาณ1ช้อนชาต่อวันเนี่ยและมีไอโอดีนตามสัดส่วนนั้นทำให้ได้รับไอโอดีนเพียงพอแล้วนะครับฉะนั้นนะครับเพราะว่าดีกว่ากินเกลือที่ไม่มีไอโอดีนและเกลือเยอะๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกลือมันมีเกลือทางตรงที่เราใส่กับเกลือทางอ้อมก็คืออยู่ในเครื่องปรุงรสต่างๆที่เป็นอาหารนะครับของบ้านเรา
ในส่วนผสมของอาหารต่างๆ ถ้าเขาให้ความสำคัญแล้ว เขาเข้าใจ เพราะฉะนั้นการทำให้ ประชาชนได้เข้าถึงแล้วก็สามารถเพิ่มไอโอดีนแล้วก็ลดเค็มไปได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เขาทำโดยตรง และอันเนี้ย มันน่าจะเป็นเรื่องของการเล็กเป็นเซลล์เล็กที่เข้าถึงประชาชนได้มากกว่า ต่อไปในอนาคตก็น่าจะเป็นเรื่องการร่วมมือกันกับทางสสส.ด้วยนะครับ เพื่อให้รณรงค์ให้ประชาชนได้เข้าใจถึงการกินทั้งเกลือความเค็มแล้วก็ประโยชน์ของไอโอดีน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มันมีสารไอโอดีนในหลากหลายรูปแบบที่เขาจะสามารถเข้าถึงแล้วก็สามารถบริโภคไอโอดีนได้